ข้อตกลงหยุดยิงก็เกิดขึ้นนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งก็ต้องขอบคุณหลายพลัง
ค่ะ
ที่มีส่วนร่วมในการผลักดันทำให้ข้อตกลงนี้มันบรรลุผลสำเร็จนะครับทีนี้เมื่อวานเนี่ยก่อนที่คณะของไทยจะไปหารือจะไปคุยกันที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับเมื่อวานบอกนักข่าวก่อนที่จะขึ้นเครื่องไปมาเลเซียบอกเรื่องหลักที่จะไปมีอยู่เรื่องเดียวก็คือการปะทะเพราะว่าไม่อยากให้การปะทะมันยืดเยื้อต่อแล้วมันกระทบกับชีวิตของชาวบ้านและอีกอย่างหนึ่งก็คือจะคุยว่าอย่าล้ำนะอย่าล้ำแดนนะไม่ให้ล้ำแดนเข้ามากัมพูชาก็ไม่ล้ำเราเราก็ไม่ล้ำเขานะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นกับการปะทะครั้งนี้มันมาจากฝั่งกัมพูชาซึ่ง โลกรับทราบดีนะครับทุกประเทศในโลกรับทราบดีว่าทุกอย่างล้วนเป็นผลจากการที่กัมพูชาเปิดฉากโจมตีก่อนครับ
อันนี้เป็นหัวใจของเราในการพูดคุยนะครับ เราบอกไปแล้วว่าเราไม่เชื่อมั่นใน ในประเทศกัมพูชา สิ่งที่กระทำมาทั้งหมดเนี่ยเป็นการสะท้อนว่าเราไม่เชื่อในความ ความจริงใจและจริงจังที่จะจัดการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นในรายละเอียดต่างๆที่จะเกิดขึ้นก็ต้องแสดงตรงนี้ให้เราเห็น เราไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหานะครับ โลกรู้ดีว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากความพยายามและการตั้งใจทำของเขา แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
คณะที่ไปพร้อมกับคุณภูมิธรรมนะครับในฐานะที่เป็นรักษาการนายกของประเทศไทยก็จะมีคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมมีนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริย์เดชเลขานายกนะครับแล้วก็มีคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกไปด้วยนะครับทีนี้เนี่ยในการประชุมเนี่ยในเครื่องถึงละที่มาเลเซีย คณะของไทยก็ไปที่บ้านของนายกมาเลเซียก็คือบ้านของนายอันวาอิบราฮิมนะครับก็อยู่ในกัวลาลัมเปอร์นี่แหละแล้วก็มีการร่วมพูดคุยกันซึ่งในการคุยกันเนี่ยนะครับต้องบอกว่า ไม่เป็นทางการ
ค่ะ
แต่ข้อสรุปเนี่ยถือว่าเป็นทางการนะ
อืม
ก็คือคุยกันเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทีมที่ไปคุยเนี่ยสหรัฐเขาก็ส่งมามีเอกอัครราชทูตที่กัวลาลัมเปอร์มาร่วมในฐานะผู้ร่วมจัดประชุมเมื่อวานเขาจัดประชุมเนี่ยมาเล เป็นหลักร่วมกับสหรัฐถือว่าเป็นผู้ร่วมจัดประชุมส่วนทูตจีนที่อยู่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยมาร่วมด้วยในฐานะผู้สังเกตการการเจรจาสันติภาพนะครับทีนี้ก็ประชุมกันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับวัตถุประสงค์หลักเลยคือว่าต้องหยุดยิงแล้วหลังจากที่มีการประชุมกันเรียบร้อยก็มีการมาแถลงนะครับคือคนที่เริ่มต้นก็คือคุณอันวาอิบราฮิมผู้นำมาเลเซียในฐานะประธานหมุนเวียนอาเซียนบอกอย่างนี้นะครับบอกว่า ช่วงของการที่ให้แต่ละฝั่งได้พูดเนี่ยของไทยก่อนนะครับคุณภูมิธรรมก็หยิบยกประเด็นความสูญเสียแน่นอนชาวบ้านน่ะในพื้นที่แล้วก็ทหารแนวหน้า
ค่ะ
ก็ต้องเสียชีวิตบาดเจ็บนะครับเป็นสิ่งที่ไทยเนี่ยไม่สามารถยอมรับได้ซึ่งประเด็นนี้ฝั่งกัมพูชานะครับคุณมาเน็ตก็เห็นด้วยนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันในรายละเอียดเบื้องต้นว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการบรรลุข้อตกลงนะครับที่ได้มาเจอกันเนี่ยก็จะมีอยู่ สองสาม เรื่องนะครับก็คือว่า หนึ่ง ตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาต้องไม่มีเสียงปืนไม่มีเสียงระเบิดแล้วนะต้องเงียบแล้วนะต้องสงบแล้วนะกับการปะทะตามแนวชายแดนนะครับก็จริงตามนั้นนะครับอันนี้ก็คือว่าต้องหยุดสองฝั่งก็หยุดตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วอันที่สองก็คือว่า
ค่ะ
หลังจากนี้เนี่ยเช้าวันนี้เลยอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็คือเจ็ดโมงเช้า ผู้นำของกองทัพภาคที่หนึ่งก็คือแม่ทัพภาคหนึ่งกับแม่ทัพภาคสองของไทยจะไปคุยกับแม่ทัพภาคสี่และแม่ทัพภาคห้าของกัมพูชานะครับอันนี้เราต้องให้ทหารไปพูดคุยกันให้เรียบร้อยนะครับแล้วหลังจากที่ทหารพูดคุยกันแล้วจะมีการประชุมกับผู้ช่วยทูตฝ่ายกลาโหมของทั้งสองประเทศด้วยนะครับและอีกข้อหนึ่งก็คือว่าถัดไปอีกหน่อยหนึ่งวันที่สี่สิงหาคมจะมีการประชุมคณะกรรมาธิการชายแดนนะครับก็คือ จี บี ซี ที่จะเป็นฝั่งของทหารเป็นแกนนำในการคุยกันก็จะเห็นว่าอันเนี้ยคุยกันหลายล็อกเห็นไหม
ค่ะ อืม
คุยกันหลายล็อกเอาเฉพาะหน้าก่อนแม่ทัพภาคไปคุยกันแล้วมีผู้ช่วยทูตกลาโหมแล้วก็ระดับที่เป็นทางการใหญ่ขึ้นมาก็คือ จี บี ซี นะครับที่จะมีการคุยกันต่อทีนี้เนี่ยสิ่งที่เมื่อวานนี้เน้นย้ำกันนะครับทางคุณอันวาอิบราฮิมก็ดีใจในฐานะที่เป็นคนที่สามารถไกล่เกลี่ยได้แล้วก็สำเร็จออกมาเป็นรูปธรรมนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมของข้อตกลงทั้งหมดอ่ะฝั่งไทยว่าไงบ้าง
ค่ะ ฝั่งไทยต้องไปถามคุณภูมิธรรมนะคะ ก็บอกว่าผลการเจรจาครั้งนี้ไม่มีอะไรกระทบเรื่องของเขตแดนหรืออธิปไตยของไทย แต่ว่ายังไม่ได้ลงลึกพูดคุยกับฮุนมาเน็ตเรื่องของการเปิดปิดด่าน ที่ตอนนี้มันยังเหลือเวลากันอยู่นะคะ สองฝ่ายเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องการหยุดยิงเป็นอันดับแรกก่อนค่ะ ลดความสูญเสียต่อพลเมือง โดยวันนี้เดี๋ยวทั้งสองฝ่ายทหารสองฝ่ายจะคุยกันอย่างที่คุณอรชุนบอกนะคะถ้าเจรจาจบลงเดี๋ยวประชุมร่วมกับนานาชาติอีกครั้งหนึ่งพูดคุยกันไปเรื่อยๆเพื่อจะได้เป็นสักขีพยานในการแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนต่อไปค่ะ
เราคิดว่าการยุติสงครามโดยเร็วเนี่ยมันจะช่วยให้ชีวิตของประชาชนอย่างน้อยที่สุด หนึ่งแสนหกหมื่น คนที่กำลังระเหเร่ร่อนและก็พักรักษาอยู่มีปัญหาข้อสรุปที่เราได้มาคราวนี้คือเราจะหยุดยิงทันทีนะครับแล้วก็ข้อสรุปนี้เราได้หารือกับทางฝ่ายกองทัพด้วยนะครับก็ภายในเที่ยงคืนหลังจากนี้ไปก็จะมีการหยุดยิงอันนี้คือข้อสรุปข้อแรกที่ได้ซึ่ง ก็เป็นที่ที่น่าพึงพอใจของทุกฝ่าย ประเด็นที่สองก็คือว่า
นี่คือสัมภาษณ์ที่มาเลเซียนะคะ พอกลับถึงไทยประมาณสามทุ่มครึ่งที่ท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกก็ให้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่ง แล้วบอกข้อมูลบอกว่าเพิ่งจะคุยโทรศัพท์กับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐช่วงประมาณสามทุ่มสิบห้าแล้วก็คือทรัมป์เนี่ยเขาโทรมาแสดงความชื่นชมยินดีทั้งกับไทยและกัมพูชา ในส่วนของไทยทรัมป์ชมว่ากล้าหาญนะคะที่เปิดใจแล้วก็รักษาสันติภาพทรัมป์ชื่นชมว่าสิ่งที่ไทยทำเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อทั้งสองประเทศ คือไทยกับสหรัฐตอนนี้จากนี้จะร่วมมือกันในอนาคต ซึ่งคุณภูมิธรรมบอกผมก็ตอบกลับไปว่าไทยก็ยืนยันความร่วมมือกันทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับสหรัฐในการแก้ปัญหา แล้วก็ยังชื่นชมทรัมป์ด้วยที่เขามีบทบาทสำคัญในการที่จะผลักดันให้มีการเจรจาหยุดยิงครั้งนี้ และคาดว่าหลังจากนี้ค่ะเดี๋ยวจะเริ่มคุยละเรื่องของภาษีที่ยังค้างกันอยู่ ซึ่งทรัมป์เองก็ตอบกลับมาว่าอเมริกาก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ค่ะ
เมื่อสักครู่ ประธานาธิบดีทรัมป์จากสหรัฐอเมริกาได้โทรมานะครับแสดงความชื่นชมยินดีว่าเป็นความกล้าหาญของประเทศไทยเรานะครับที่ได้เปิดใจที่จะทำให้เป็นตัวอย่างในการที่จะรักษาสันติภาพให้เกิดขึ้น แล้วก็ได้ชื่นชมสิ่งที่เราทำว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อต่อประเทศเราทั้งสอง ผมก็ได้ขอบคุณว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยผลักดันเรื่องนี้ หลังจากนี้ก็จะมีการเริ่มคุยเรื่องเจรจาทางภาษี ซึ่งจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่เราจะได้รับอย่างอย่างดียิ่งนะครับ เขาจะทำให้ดี
คุณมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่าการเจรจาครั้งนี้ถือว่าดีนะคะ การที่กัมพูชาเขายอมกลับมาพูดคุยทวิภาคีกลไกสามระดับมันจะมีทั้ง
ครับ
เจ บี ซี อาร์ บี ซี แล้วก็ จี บี ซี กัมพูชาก็เสนอให้มีช่องทางติดต่อเพิ่มเติมด้วย ก็คือกระทรวงการต่างประเทศกับกระทรวงกลาโหม ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่มองว่าฝั่งนั้นก็ดูจะมีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาครั้งนี้ค่ะ
ทางฝ่ายกัมพูชาเองก็ได้เสนอให้มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารระหว่างกันทั้งสองช่องทาง คือทั้ง ช่องทางของกระทรวงต่างประเทศและของกระทรวงกลาโหมด้วย ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ว่าเราจะ สามารถทำให้ กัมพูชาหันกลับมา มุ่งเน้นในเรื่องของการพูดคุยกันโดยสันติและอย่าง in in good faith หรืออย่างอย่างจริงใจ
อ่ะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ฝั่งไทย
ค่ะ
เราสะท้อนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ